ร่วมเชียร์ผลงานทีม Top Monster กับคลิปดีๆ ที่ทำให้คุณนั้นรักต้นไม้มากขึ้น เพียงคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ คอมเมนต์ ถูกใจ ไลค์ กดแชร์ ไม่แน่นะ คุณอาจจะรักธรรมชาติมากขึ้นก็เป็นได้ สวัสดีเพื่อนๆชาว TS DEVIL ทุกคนนะครับ หลายๆคนคงสงสัยนะครับว่า Top Monster นั้นหายไปไหนครับ เนื่องจากมี 2 กรณีที่เกิดขึ้นนะตอนนี้ครับ คือโปรแกรม Shoes ที่ใช้ในการอัดวิดีโอนั้นมีปัญหาครับ ซึ่งระหว่างที่โปรแกรมมีปัญหานั้นผมก็ได้ไป ประดิษฐ์โปรเจกต์หนึ่งนะครับของ KTB The Best Story ขึ้นนะครับในการประกวดคลิปวิดีโอนั่นเอง ซึ่งถ้าใครได้เห็นสปอตที่อยู่ใน Top Monster Channel เนี่ยก็คงจะได้เห็นกันแล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์หรือว่าไปคลิกชมหรือว่าแชร์ต่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพูดถึงการเก็บเลเวลใน TS DEVIL ครับซึ่งกำลังจะเปิดให้บริการจากบริษัท GENC Inspire Corporation ใน พรุ่งนี้นะครับเวลาบ่ายโมงนั่นเองโหเพื่อนๆหลายๆคนคงตื่นเต้นมากๆเลยซึ่งตัวละครนะครับที่ จะเผยโฉมขึ้นมาให้เรานั้นได้สร้างนะครับมีทั้งหมด3อาชีพก็คือทหารม้านักธนูแล้วก็นักเวทครับซึ่งแน่นอนครับว่าขุนพลที่เราใช้สุ่มคือระดับ S ที่ทางระบบเกมเนี่ยจะสอนเราไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็จะสุ่มระดับ S มาให้เรา1ตัวครับก็แล้วแต่ดวงครับว่าจะได้ขุนพลระดับ S นั้นเป็นสายไหนนั่นเองครับซึ่งวันนี้เนี่ยพูดถึงการเก็บเลเวลดีกว่าครับโดยเฉพาะการเก็บเลเวลของ TS DEVIL นี้ จะเป็นการเก็บเลเวล มีทั้งหมด3ลักษณะครับ ซึ่งผมมองว่าการเก็บเลเวลในที่นี้คือการได้ EXP มานั่นเองซึ่งการได้ EXP มาก็ถือว่าเป็นการเพิ่มค่าประสบการณ์ให้เลเวลเราอัพขึ้นครับซึ่งแบบแรกนะครับคือการตะลุยตามด่านนั่นเองครับซึ่งจะมีอยู่ใน map นี้เลย map TS DEVIL นะครับนี่ตามด่านนะครับซึ่ง แล้วแต่เรานะครับที่เราผจญภัยมานั่นเองสมมติผมลองเข้าไปในด่านนี้นะครับนี่โชว์เข้ามาแล้วนี่ก็จะมีหีบต่างๆนะครับที่อยู่ตามด่านครับซึ่งมันจะมีขึ้นจำนวนให้อยู่นะครับว่าจำนวนกี่ครั้งนะครับในการเข้ามีระดับง่ายระดับปานกลางแล้วก็ระดับยากครับซึ่งภาษาไทยนะครับแปลว่าระดับนรกครับ <laughs> มีระดับนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมลองเทสระดับนี้ดูนะครับเป็นเขาบอกว่าจะสุ่มได้เสื้อสีฟ้านี่นะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเพราะผมใช้กล้องวิดีโออัดนั่นเองลองมาดูกันนะครับ กับ เสร็จในการได้ EXP สำหรับวิธีแรกครับ ในการเก็บเลเวลนั่นเอง เห็นไหมครับตัวละคร สัตว์ ไม่ยั้งเลยครับ จริงๆแล้วจะมีปุ่มสีเหลืองด้านล่างนะครับของเกม TS DEVIL การที่เราจะสามารถกดข้าม เกมได้นั้นช่วยให้เราประหยัดเวลามากขึ้นครับแต่สิ่งที่สำคัญในการจะข้ามเกมไปได้คือเราจะต้องผ่านด่านนั้นให้ได้3ดาวครับพอเราผ่าน3ดาวแล้วเนี่ย มันจะมีปุ่มนี้ขึ้น พอเข้าเกมปุ๊บมีปุ่มนี้เลยแต่ถ้าในกรณีที่เรามีแค่2ดาวเนี่ยปุ่มนี้จะ delay ลงครับอาจจะสัก turn หนึ่งหรือ2 turn นั่นเองปุ่มนี้ถึงจะเด้งขึ้นมานั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจบเกมจะได้ EXP เท่าไหร่ครับ ใกล้ตายแล้วเห็นไหมเมื่อกี้นักดาบฟาดไม่ยั้งเลย ไฟกันแบบเต็มที่ครับระบบจะเป็น turn-based แบบ auto นะครับซึ่งตัวละครนั้นจะกระโดดตีเองครับไม่ต้องเมื่อยตุ้มในการเข้าไปกดกระโดดให้เมื่อยนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ผมตายไปหนึ่งตัวแล้วทีมผม โชะเรียบร้อยครับตอนนี้เนี่ยหลังจบเกมเนี่ยระบบจะแจ้งชัดเจนเลยครับว่าอย่างเช่นตัวละครตัวนี้นะตัวนี้ มันจะบวก EXP 66 แล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่าเลเวล57ซึ่งทั้งทีมเนี่ยส่วนใหญ่57 58 หมดมีตัวนี้51เพราะเพิ่งเก็บเลเวลนั่นเองครับก็ผลเฉลี่ยทั้งทีมจะได้อยู่ที่ XP 66 นั่นเองผมลอง test โดยการเอาตัวละครออกไป1ตัวแล้วนะครับปรากฏว่า EXP ก็ได้เท่าเดิมครับ66แต่ ทั้งทีมเนี่ยผมสามารถเก็บ ค่ายอันนี้สุ่มนะครับสุ่ม skill ออกมาคือเป็น skill น้ำแข็ง เดี๋ยวเรามาดูว่า ทั้งทีมค่ายกลนะครับ ซึ่งตอนนี้ทีมค่ายกลของผมนั้นสามารถรับตัวละครนะครับที่เป็นขุนพลได้ทั้งหมด 5/5 นั่นเองครับซึ่งถ้าผมเอาตัวละครอีก1ตัวออกไปการเก็บเลเวลด่านเมื่อกี้ก็ยังได้ EXP 66 เท่าเดิมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงใช้5ตัวละครดีกว่านะครับแต่สำหรับใครที่เร่งรีบนะครับด่วนสุดๆเลยก็สามารถกดข้ามที่ปุ่มสีเหลืองด้านล่างไปได้ครับ โดยวิธีนี้นะครับจะเป็นการได้รับ EXP แบบแรกครับโดย เราสามารถดูจากพลังกายที่มีนะครับถ้าเราสู้1ครั้งเนี่ยพลังกายเราจะลดลง1ครั้งนะดูอย่างเช่นตอนนี้นะครับพลังกายของเรา มีอยู่ทั้งหมด41นะครับผมจะลองเทสเล่นดูนะ41นะครับ ลองมาดูกันนะครับ ลองไฟอีกรอบหนึ่งดูเลยครับด่านนี้ด่านจอกๆครับจิบจิบ โอ้โหฟาดที่270นั่นเองครับเห็นไหมครับว่า EXP จะเท่ากันครับ33 33เท่ากันหมดเลยซึ่งเดี๋ยวมันจะสุ่ม อันนี้คือสุ่มตัวละครที่เป็น ขุนกากๆนะครับมาให้เราอันนี้เป็นขอบสีเทาก็ระดับล่างสุดๆเลย เห็นไหมครับว่าลองดูนะครับว่าพลังกายจะลดลงจาก41เมื่อกี้นี้เหลือ40ครับนั่นหมายความว่าเราสามารถสู้ได้อีก40ครั้งนั่นเองโดย ตะลุยตามด่านนี้แหละครับซึ่งก็จะมีทั้ง ตามหีบนะครับจะสู้ตามหีบเพราะว่ามันก็จะมี สุ่มทั้ง skill สุ่มทั้งชุดอาวุธ หรือแม้แต่ขุนพลครับ แต่อีกอย่างหนึ่งที่มันจะสุ่มมานะครับ ผมจะลองกดให้ดูนะครับว่าเดี๋ยวมันจะมีสุ่มมาให้ดูนะ เดี๋ยวลองดู ผมลอง test อันนี้ละกัน เดี๋ยวลองดูนะครับว่าการทำ EXP เพิ่มมาอีกจะเป็นวิธีไหนนะครับ อันนี้ริโป้นะครับแว้นมอไซค์นั่นเองครับโอ้โหโคตรเท่เลย ก็ตอนนี้ EXP 40 นะครับ อันนี้ได้หยดน้ำจากอีเวนต์ครับ ไม่มีสุ่มแฮะ เดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่ง คือระบบนี้นะครับ เมื่อต่อสู้ไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะขึ้นเป็นเหมือนอีเวนต์กิจกรรมครับ ก็คือว่าจะเป็นการสำรวจของขุนพล นั่นหมายความว่าใน 5 ตัวละครขุนพลที่เรามีอยู่นะครับ ในทีม มันจะมีสิทธิ์สุ่ม การสำรวจครับ มีไหมเนาะไม่ติดลองดูใหม่ จะเป็นการสุ่มการสำรวจนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าถ้าตัวละครเรานั้นใน 5 ตัวนี้สุ่มการสำรวจ เรียบร้อยว่าตัวละครตัวนี้สำรวจแผนที่นั้น จะมีสิทธิ์ได้ EXP เพิ่มครับ ซึ่งจะต้องไปบนบานศาลกล่าวต่อหน้าศาลลองดูนะครับ มีไหมนี่เรียบร้อยครับ สังเกตขุนพลตัวละครตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นการสำรวจพื้นที่ ซึ่งจะได้รับ EXP เพิ่ม 2 ชั่วโมงครับ หลังจากนี้เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อันนี้จบจากวิธีแรกในการหาเลเวลแล้วนะครับ วิธีที่ 2 เรามาดูกัน สำหรับเมื่อกี้นี้นะครับ นี่ครับจะเป็นรูปปาโต้เยา2กล้องอยู่ในด้าน อีเวนต์กิจกรรมนี่นะครับ รูปปองแปงนี่ แล้วก็มาตรงนี้กิจกรรม ซึ่งถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยอาจจะง่ายกว่านี้นะครับนี่เห็นไหมครับ เขาบอกว่าตัวละครสีม่วงเมื่อกี้นี้ ต้องรอเวลาอีก 6 ชั่วโมงครับ ซึ่ง 6 ชั่วโมงนี้เนี่ย ก็เมื่อครบ 6 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เรามากดที่ตัวละครตัวนั้นครับ ก็จะสามารถได้ EXP เพิ่มนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้คือรอบแล้วผมเล่นไปแล้ว เขาบอกว่าตัวละครตัวนี้จะได้ EXP เพิ่ม 900 ครับ โดยถ้าเรากดที่ปาโต้ยาวปุ๊บ เราจะได้ทั้งหมด 900 เลย แต่ถ้าเราอยากให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยเลเวลพุ่งไวๆเนี่ย เราต้องใช้เจ้าแมวตัวนี้ครับ ซึ่งจะบวกอีก 2 นั่นเอง เราต้องใช้แมวตัวนี้ 2 เอ๊ะ แล้วเรามีแมวตัวนี้ 2 หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูตัวอื่นนะครับ นี่เขาบอกว่าจะได้ EXP 1,800 ครับสำหรับผู้หญิงตัวนี้นะครับในทีมเรา แต่ถ้าใช้แมว 4 อันนี้จะได้เป็นคูณ 2 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูแมวกันนะครับว่ามีไหม แมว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  เราดูแมวนะครับ ผมมีแมวอยู่ 5 อัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามา test ดูนะครับว่าเราจะได้ EXP เพิ่มไหมนะครับ เริ่มจากเอาตัวละคร ธรรมดาก่อนเขาบอกตัวนี้จะได้ EXP ทั้งหมด 1,800 ลองมาดูนะครับ ได้ EXP เพิ่มขึ้น 1,800 ครับ เดี๋ยวลองมา test ดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับตอนนี้นะครับ EXP ของตัวนี้นะครับอยู่ที่ 5.561% นั่นเองเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ 5.561 ใช่ไหมครับ ลองดูนะตัวนี้นะ ฟึบอันนี้คือแบบไม่ได้คูณ2นะครับ 1,800 นะครับลองมาดู 5.561 ใช่ไหมครับ ปึ๊บเพิ่มเป็น 23.50% เลยครับซึ่งจะทำให้เลเวลของตัวละครนี้ขึ้นไวขึ้นนะครับแล้วถ้าเราใช้เจ้าแมวล่ะจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ปึ๊บอันนี้เขาบอกว่าต้องใช้แมว4ชิ้นจะเพิ่มเป็นคูณ2นะครับจาก 1,800 เราลองมาดูนะครับผมลองใช้แมวดูนะ ฟึบเป็น 3,600 นั่นเองครับ แล้วดู EXP นะครับเมื่อกี้นี้เป็น23กว่าใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ23กว่า23กว่า เฮ้ยขึ้นมาเป็น 59.38 ครับนั่นหมายความว่าอันนี้จะเป็นแบบที่2นะครับในการเพิ่มเลเวลให้กับเราซึ่งคือเมื่อเราตัวละครเอาตัวละครไปตะลุยด่านต่างๆนะครับตัวละครจะมีคุณสมบัติพิเศษในการสำรวจแผนที่นั้นๆครับซึ่งเมื่อตัวละครสำรวจแผนที่นั้นๆเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวละครจะมาอยู่ในหน้านี้ครับซึ่งบางตัวละครก็อาจจะต้องใช้เวลาแค่2ชั่วโมงหรือบางตัวละครที่เป็นระดับสูงๆนะครับก็จะใช้เวลามากขึ้นอย่างเช่นเจ้าตัวนี้ขอบสีม่วง ระดับ S นะครับใช้เวลา6ชั่วโมง กว่าจะวนมาอีกรอบนึงเดี๋ยวผมลองดูให้นะครับ อันนี้เขาบอก900ใช่ไหม ผมเราดูให้นะครับคือเจ้าตัวละครตัวนี้ เขาบอกว่ามี EXP อยู่ 60.35% เดี๋ยวลองมากดกันดูนะครับ ปึ้งเรียบร้อยแล้ว ลองมาดูครับ 65.179% นั่นเองโอ้โหก็ถือว่าขึ้นมาพอสมควรครับก็ ทุกครั้งที่เราตะลุยตามด่านนะครับจะเป็นการสุ่มสำรวจตัวละครนั่นเองลักษณะการสุ่มสำรวจตัวละครก็จะชัดเจนครับเป็นรูปปาโต้เยาใช้แว่นขยาย2นั่นเองครับซึ่งอันนี้ผมกดข้าม อย่างนี้ครับจะเป็นรูปปาโต้เยา ขยาย2แล้วเขาบอกชัดเจนครับว่าจะได้ EXP เพิ่มอีก 1,800 โดยต้องรออีก2ชั่วโมงครับ ตามนี้เลย อันนี้จึงเป็นเทคนิคนะครับเราต้องเข้ามากดด้วยนะครับแล้วเขาจะบอกว่ารออีก2ชั่วโมง ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับในการเพิ่มเลเวลของตัวละครขุนพลของเรานั่นเองครับเป็นในแบบที่2นะครับและสุดท้ายแบบที่3คือการเพิ่มเลเวลโดยการใช้พลังกายครับโดยพลังกายนะครับจะเป็นสีฟ้าที่อยู่มุมบนนะครับที่เป็นรูปสายฟ้าตรงนี้ซึ่งผมมีอยู่15การที่จะใช้พลังกายให้ลดได้คือการไปแย่งชิงแร่นั่นเองครับ เข้าไปที่แย่งชิงนะครับรูปดาบไขว้ตรงนี้กดเข้าไปเลย ชุบเรียบร้อย อันนี้จะเป็นแร่ที่เรามีอยู่นะครับ อยู่ในตัวตอนนี้ แต่เราต้องการหาแร่เพิ่มครับ เนื่องจากเวลาเราตะลุยด่านเนี่ย เราจะได้ พวก skill มานะครับ ซึ่ง skill พวกนี้จะยังไม่สามารถใช้ได้ ซึ่งเราต้องใช้วิธีการผสมแร่เท่านั้นครับ ถึงจะสามารถใช้ได้ โดยเราต้องหาแร่มานะครับ โดยวิธีการแย่งชิงครับ ซึ่งมันจะมีปุ่มให้เรากดเข้าไปนะครับ อย่างเช่นผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับ ระบบจะสุ่มคู่ต่อสู้มาให้เรานะครับ ซึ่งอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ แต่ก็มี trick ง่ายๆครับ แต่ก็มี trick ง่ายๆนะครับ โดยการ กดเข้าไปที่ฝั่งเรานะครับ ซึ่งขวาสุดเนี้ยจะเป็น ID ของเรานะครับ ชัดเจนเลย เราสามารถกดเข้าไปได้เลยครับ เราสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับ ID นี้ครับ ก็คือเป็น ID ของตัวเราเองนั่นเองในการต่อสู้ครั้งนี้ครับ เข้าไปเลย อันนี้จะเป็นการแย่งชิงแร่นะครับ เมื่อ2ฝั่งนะครับ ต่อสู้กันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีการสุ่มครับว่าเราจะมีโอกาสได้แร่หรือไม่ได้แร่นะครับ ซึ่งอันนี้ผมสู้กับตัวละครตัวเอง ก็มีโอกาสผมว่าน่าจะประมาณ 40 40 60 นะ หรือไม่ก็ 30 70 เลย เปอร์เซ็นต์ในการที่จะได้แร่นะครับ เพราะว่าเราสามารถกดข้ามได้นะ อันนี้เขาบอกว่าเราไม่ได้แร่ แต่ลองสังเกตดูนะครับว่าพลังกายเราลดลงจาก 15 เป็น 14 ครับ ซึ่ง EXP ที่ได้จากการแย่งชิงแร่นั้นสูงพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวเราดูอีกรอบนึงนะครับว่า EXP ที่ได้นั้นสูงแค่ไหนครับ เมื่อ2ฝั่งนะครับศัตรูตีกันครบแล้วเนี่ยเราสามารถกดข้ามได้เลยทันทีนะครับสำหรับ ด่านแย่งชิงแร่นั่นเองครับผมกดข้ามนะครับ ดู EXP นะครับ167 ทุกคนเลยครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับการตะลุยด่านทั่วไปนั่นเอง ซึ่งทั้งพลังงานและพลังกายนะครับที่ทุกคนได้เห็นข้างๆนี้นะครับ2อันนี้นั้นจะเพิ่มทุกๆ1 point ทุกๆ20 นาทีนั่นเองครับก็ ประหยัดเวลาของเราไปได้พอสมควรครับในกรณีที่เรากดข้ามนั่นเองอันนี้จึงเป็นทริคง่ายๆครับสำหรับการเก็บเลเวลนั่นก็คือการตะลุยด่านครับเพื่อเก็บเลเวลในการหาของและเก็บเลเวล หรือจะเป็นการได้รับสิทธิพิเศษครับจากการค้นหา map นั่นก็คือรูปปาโต้เยา2แว่นนั่นเองก็จะสามารถนำตัวละครนั้นมารับ EXP ได้ฟรีๆเลยตามที่เวลากำหนดนั่นเองครับและสุดท้ายคือการแย่งชิงแร่ครับซึ่งเราจะได้ EXP มหาศาลเลยครับสำหรับการแย่งชิงแร่แต่อย่าลืมบอกไปนะครับการแย่งชิงแร่นั้นเราสามารถสู้กับศัตรูคนอื่นได้ครับที่ไม่ใช่ตัวเรานะครับที่อยู่ขวาสุด 3 ช่องแรกนะครับจะเป็นศัตรูของเซิร์ฟเวอร์คนอื่นนะครับที่เป็นผู้เล่นอื่นมาให้เราต่อสู้ครับซึ่งผมดูแล้วเนี่ยถ้าเราชนะเนี่ยดูแล้วน่าจะมีโอกาสประมาณ 60% ต่อ 40% นะครับถ้าชนะแล้วมีโอกาสได้แร่นั่นเองซึ่งแร่นั้นเราสามารถนำมาผสม skill เพื่อทำให้ขุนพลนั้น up level skill แล้วต่อสู้บู๊ fight กับคนอื่นได้อย่างเมามันเลยครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น trick ดีๆง่ายๆนะครับสำหรับการเก็บเลเวล3 step นั่นเองแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับกับ Top Monster บ๊ายบายครับ ถ้าบนโลกเหลือต้นไม้เพียงต้นเดียวคุณจะทำเหมือนเธอคนนี้ไหม ส่งต่อความรู้สึกดีๆที่มีต่อโลกเพื่อรวมพลังให้ธรรมชาตินั้นฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งเพียงคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ชมคลิปอย่าลืมถูกใจไลค์กดแชร์รับรองแน่ๆว่าการส่งต่อครั้งนี้จะส่งผลต่อโอโซนบนโลกของเราให้กลับมาอีกครั้งอย่างแน่นอน